สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Marines Américains ช่องนี้จะพาทุกคนไปติดตามอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจของโลกทางทหาร โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธ RIM-66 Standard Missile รุ่นที่มีการพัฒนาและใช้งานจนถึงปี 2026 ขีปนาวุธตระกูลนี้ถือเป็นระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่สำคัญที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และยังถูกใช้งานโดยกองทัพเรือพันธมิตรอีกหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามหลายรูปแบบ ทั้งจากเครื่องบินข้าศึกขีปนาวุธร่อนและแม้กระทั่งขีปนาวุธต่อต้านเรือในระยะทางไกล RIM-66 หรือที่รู้จักกันว่า Standard Missile 2 SM2 ได้ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2026 มีการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนและระบบนำวิถีให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ใช้การนำวิถีด้วยเรดาร์กึ่ง active ร่วมกับระบบนำทางภายใน ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ปัจจุบันรุ่นใหม่ยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำ ทำให้สามารถสื่อสารและรับข้อมูลจากเรดาร์หลายแพลตฟอร์ม เพื่อเพิ่มโอกาสในการสกัดเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสมรรถนะขีปนาวุธ RIM-66 SM2 มีพิสัยยิงไกลเฉลี่ยประมาณ 170 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานความเร็วทำได้สูงสุดกว่า 3 มัคหรือมากกว่านั้นในบางรุ่นการทำงานของระบบขับดันช่วยให้มันขึ้นสู่ความสูงหลายหมื่นฟุต เพื่อดักสกัดเครื่องบินหรือจรวดที่โจมตีมาจากระยะไกล หัวรบแรงสูงแบบระเบิดแตกสะเก็ดมีน้ำหนักราว 115 กิโลกรัม สามารถสร้างพลังทำลายอย่างรุนแรงต่อเป้าหมายอากาศทุกชนิด รวมถึงการโจมตีแบบหลายเป้าพร้อมกันโดยการยิงต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะสำหรับการป้องกันกองเรือขนาดใหญ่ ในปี 2026 จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบ Aegis Combat System และการทำงานร่วมกับเรดาร์เรือพิฆาตชั้นอาไลเบิร์กหรือเรือรบขนาดใหญ่ของพันธมิตร ระบบเหล่านี้ช่วยให้RIM-66 สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินขอบฟ้า เพิ่มความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ และทำให้การป้องกันพื้นที่ทางทะเลครอบคลุมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาให้สามารถป้องกันขีปนาวุธแบบซูเปอร์โซนิกที่มีความเร็วสูงและหลบหลีกได้ยาก ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างดี แม้จะมีระบบที่ล้ำสมัยกว่าอย่าง SM6 หรือขี